สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณโบ๊ะบะได้มีการโพสต์ข้อความและคลิป ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยคุณโบ๊ะบะ ได้มีการหยิบคลิปของนฮี ที่ได้มีการพูดว่า ใครที่พูดแซะใคร ใครจะพูดแซะลุงแซะป้า ลุงป้ารู้ครับ ไม่ต้องรายงาน ไม่ต้องบอก ลุงป้ารู้นะครับ ลุงป้าแกรู้ว่าใครคิดยังไง ตอนนี้ใครเป็นยังไง ไม่จำเป็นต้องมีใคร มารายงานลุงป้าหรอกนะครับ เอฟ ซี ลุงป้ามากมาย เอฟ ซี หลายๆคนก็พยายามที่จะแคปส่งให้ป้าเยอะมากมาย ไม่จำเป็นที่ยูทูบเบอร์ต้องไปฟ้อง หรือว่าใครฟ้องหรอก นะครับ ช่องไหนคุยอะไร ช่องไหนพูดอะไร เอฟ ซี เขาแคปมาให้หมดนะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปดูช่องเขา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ใครพูดอะไร ใครทำอะไรไว้ ลุงป้ารู้หมด ลุงป้า จะให้ค่าหรือไม่ให้ค่านะครับ ก็ดูเอาใครจะแซะใคร ใคร จะกันผมไม่ให้ยุ่ง แต่อย่ามาพาดพิงถึงผม ถ้ามาพาดพิง ถึงผมก็บรรลัยละครับ บันเทิงละครับ นะครับ ที่ท่าน ทุกวันนี้ โลกทุกวันนี้นะครับ น้ำลายเป็นใหญ่ ไม่จำเป็นต้องเป็นผมหรือเป็นเมเดย์หรือว่าเป็นใครไปฟ้องลุงป้าหรอกครับ ลุงป้าเขามีไลน์ให้ฟรีนะครับ คิดให้กันเยอะๆ คิดเยอะๆ ใครคุยกันอยู่ในกลุ่มไหน ใครใส่ร้ายใคร ใครใส่ร้ายกันอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ เรามี เอฟ ซี อยู่ในกลุ่มนั้นตลอด อย่าคิดว่าไม่รู้ รู้ผมรู้ ลุงป้ารู้ แต่เราเลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะไม่ตอบโต้ นะครับ กลุ่มลับของพวกคุณ ไม่ลับตลอดไป คุณจะคิดว่ากลุ่มลับ ที่พวกคุณอยู่ทุกวัน เนี้ย คุณจะคิดว่าพวกเราไม่รู้นะครับ พวกเรารู้นะครับ แต่พวกเราเลือก พวกเราเลือกที่จะไม่ตอบโต้ ใครทำอะไร เอฟ ซี เขารู้ คุณไปตั้งกลุ่มใส่ร้ายใคร คุณไปตั้งกลุ่มให้ร้ายใคร อย่าคิดว่าพวกเราไม่รู้นะครับ พวกเรารู้ พวกเราเลือกที่จะนิ่ง หลายคนเลือกที่จะนิ่ง ป้าแตนสั่งผมว่ายังไง ป้าแตนบอกว่าไม่ต้องไปตอบโต้เขา พี่ ใครทำอะไรเอาไว้ เดี๋ยวเขาก็ได้รับกรรมของเขา ป้าแตนห้ามตลอดนะครับ และจากประเด็นนี้ คุณโบ๊ะเบ๊ะก็ได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า นาทีออกอาการทันที ที่กลับจากจำปาดง หลังจากวันสุดท้ายที่นั่นค่อนข้างจะเงียบเหงาสำหรับเขาและครอบครัว ในขณะที่ทุกคนสนุกสนานกันกับเนงและเมเด โดยเฉพาะการกลับมาเป็นปาท่องโก๋เหมือนเดิมของแตนกับเมเด ที่สองวันก่อน วันที่เขาหลอกให้นาทีกลุ่มดามหลงระเริงคิดว่าตนเป็นหัวเรือใหญ่จริงๆ นั่นความสัมพันธ์ของหญิงนั้นดั่งปาท่องโก๋ถูกฉีกออกจากกัน สัจธรรมมีขึ้นมีลงสำหรับนาทีกับเมียนั่นเชกเช่นไม้กระดกมันช่างรวดเร็วเสียนี่กาไรมิหนำซ้ำอาการตกของเขาเกิดจากเสียงกระซิบร้องไปที่หูเบาหวิวอย่างสมพร ไม่ว่าคนที่นาทีหมายถึงจะเป็นใครก็ตาม ความสำคัญมันอยู่ที่ดงดอกเต็มๆเต็มไปด้วยหนามดอกงิ้ว ใครไม่ระวังตัวก็โดนทิ่มแทงเลือดสาดนาทีอวดว่าตนรู้ทุกอย่าง ใช้คำว่าเราเหมารวมหมายถึงพลแตนแต่ถามจริงลึกๆนาทีรู้ใช่ไหมว่ามานานแล้ว แล้วที่นาทีไม่ได้เป็นเรากับพลแตนไม่ได้เป็นเรากับใครในวันที่ชัยพลประกาศกับยูทูบเบอร์ดงดอกว่าอย่าหลงน้ำลายของนาทีน้ำลายพิษขนาดแท้ของจริงไม่ได้มาจากคนอื่นมันอยู่ในปากนาทีนั่นแหละแล้วมันจะทำลายนาทีเองพญานาคต้องอ้าปากเพราะระบายพิษร้ายในตัวออกไปแต่หมูพิษควรจะหุบปากไว้จะเป็นภัยน้อยที่สุด หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า จ้า คนดี ดูเหมาะสมกับหน้าตามากเลยอ่ะ จะอ้วก ขอให้บรรลัยนะจ๊ะ ใครจะมาแทะ เอื้อยพ่อ เอื้อยอาย พ่อหมูสามชั้นไม่ได้นะ เพราะนั่นคือลุงป้า ของหมูตอน รู้แต่กูหน้าด้านครับ เอฟ ซี ป้ายานเขาบอกล่วงหน้าแล้วว่า ถ้าจะสำเร็จต้องพึ่งมอดอ ถ้าจะย่อยยับต้องพึ่งหมู ขนาดเรื่องสปก.กับโฉนดมันยังเชื่อป้ายาน แล้วเรื่องใหญ่ๆที่จะดำเนินต่อ มันจะไม่เชื่อได้ยังไงจ๊ะ ว่าแต่ว่า ป้ากูดีขนาดนี้ มายิงป้ากูทำไมวะ จนป่านนี้ละ กูยังไปตามป้าไม่ได้ ตูลืมอีเมล และก็ยังไม่มีเวลาทำต่อ พวกมึงแท้ๆ ทำให้กูยุ่งยากในชีวิต กูจะตั้งเป้าด่าแบบผู้ดีต่อ แหมพูดออกมาได้ แล้วแต่ลุงจะให้ค่า แล้วมึงถามคนอื่นเขาหรือยังว่า ใครไปให้ค่า ไอ้พัง อีตุนหือ พวกมึงนี่ล่ะ เลือกที่จะเงียบ ทุกวันนี้หมาที่ไหนออกมาเห่าครับ สัตว์ที่ชอบเลีย คือหมา แต่ไม่รู้เลย หมูก็เลียเก่ง เหมือนหมาเลย นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ